สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ เพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกห้านะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมเอา เอาเหรียญ เอาเหรียญที่เป็นตำนานนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสองนะฮะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหาร เนี่ยทองแดง กระไหลทองนะเพื่อนๆครับ เนี่ยความ ผมผมจะไล่ให้เพื่อนๆดูนะ ความคมชัดของเหรียญนะ เหรียญนี้ถ้าพูดถึงก็ประมาณ สองสี่นะฮะ ก็เกือบเกือบร้อยปีฮะเพื่อนๆครับ นี่ฮะ ความคมชัดนะของยัน เนี่ย มือผมสั่นๆนิดแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ความคมชัดของยันตัวหนังสือ ครับ ให้เพื่อนๆดูรายละเอียดนะฮะ รายละเอียดของช่าง ที่แกะบล็อกนะฮะนะฮะ ความคมชัดคมลึกนะฮะ นะฮะ หน้าตาหลวงพ่อนะก็จะคมชัด สวยงามมากครับ ผมใช้เลนขยายนะ มันก็จะออกสั่นๆนะฮะเพื่อนๆนะ ดูภาพรวมนะ ภาพรวม ผมจะให้เพื่อนๆดูตัวหนังสือนะครับ ปีมะโรง จัตวาศก ความลึกความคมนะฮะของตัวหนังสือนะครับ นี่ฮะ ลายกนกนะฮะ นี่ครับลายกนกซึ่งเป็นตัวยันเนี่ยบนหัวหลวงพ่อนะฮะ ก็จะมีคมชัดความคมชัดเนี่ย ฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะครับ ไม่ต้องดูตำหนินะเพื่อนๆฮะเหรียญแท้นี่ฮะไม่ไม่ไม่ต้องดูตำหนิฮะเนี่ยดูความคมชัด เนี่ยดูความเป็นไปได้ดูความจริงนะฮะเพื่อนๆครับ นี่ฮะ ดูการแกะบล็อก นะครับดูดู ลักษณะการสร้างนะการปั๊มเหรียญนะเพื่อนๆครับ ซึ่งเป็น เหรียญปั๊มสมัยโบราณนะฮะ เหรียญก็จะบางๆนะฮะแผ่น แผ่นยัน หรือแผ่นทองแดงที่เอามาสร้างเนี่ยฮะที่ช่างเอามาสร้างก็จะบางๆ เวลาปั๊มก็จะคมชัดมากนะดูตัวหนังสือนะครับ นะฮะ นี่ครับ ดูด้านหน้าก่อนนะเดี๋ยวผมผมไปดูด้านล่างนะด้านล่าง ด้านล่างแล้วตัวหนังสือฝั่งนี้นะครับ นะฮะ ตัวหนังสือนะฮะสองฝั่ง ที่ขอบเหรียญนะฮะก็จะเขียนปีมะโรง จัตวาศก ส่วนฝั่งนี้นะฮะส่วนฝั่งนี้เลยนะครับ วันสิบ วันสิบเดือนสิบเอ็ดนะฮะฝั่งนี้ นี่ครับวันสิบ แล้วก็เดือนสิบเอ็ดนะฮะเนี่ย ดูภาพรวมนะเพื่อนๆครับ นะฮะ ภาพรวมของเหรียญก็จะคมชัดสวยงามนะฮะ ฝีมือช่างนี่ปราณีตมากนะครับเพื่อนๆครับนะดูลายกระหนกสองฝั่งนะฮะ เหรียญนี้มีมูลค่าสูงนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ กไหลทองก็จะ ก็จะ เลือนเลือนนะฮะเลือนหายไป ไปตามระยะเวลานะเพื่อนๆฮะ ก็จะเหลือ เหลือติดอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ โดยเฉพาะ หลวงพ่อนี่กระไหลทองก็จะ หายหมดเลยฮะหายหมดเลยเหลือเปิดหมดเลยฮะเหลือแต่เหลือแต่เนื้อเนื้อเหรียญนะครับเพื่อนๆครับ คุณค่าของเหรียญนี้สูงฮะสูงมากครับเพื่อนๆครับ เนี่ยผมนำ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะว่าเหรียญเก่า เก่าที่ถึงยุคนะฮะ เนี่ย ดูดูตัวหนังสือดูการแกะยันนะฮะเพื่อนๆครับ ความคมชัดสวยงามนะฮะ นี่ครับ ดูด้านหลังนะฮะด้านหลังครับด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังก็จะเขียนพศพศดนะฮะ สองสี่ หกเก้าครับเพื่อนๆนะ สองสี่หกเก้านะครับ ดูดูยันนะดูการแกะยันนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ด้านหลังนี่ก็กระไหลทองก็จะหลุดหลุดนะฮะเพราะว่าเหรียญนี้มีการผ่านการใช้มาแล้วนะครับ นี่ครับหูเหรียญหูเหรียญก็จะ ขึ้นขึ้นเป็นโดนัทนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่ก็คือยันห้านะฮะยันห้า ยังมีความคมชัดมากนะเพื่อนๆครับ เหรียญนี้ผ่านการใช้พอสมควรนะฮะ ก่อนก่อนที่ผมจะได้มานะเพื่อนๆครับ นะครับ เป็นเหรียญที่สร้างสองสี่หกเก้าครับเพื่อนๆนะ เหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ ความเก่าของเนื้อเหรียญนะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ดูรอยตัดนะเพื่อนๆฮะรอยตัด ตัดนี่ก็คือใช้เลื่อยนะฮะ ใช้เลื่อย โบราณนะใช้เลื่อยโบราณ ซึ่งเป็นเลื่อย เดียวกับที่ใช้ทำกรอบพระนะฮะเลื่อยไม้อัดอะไรทำนองนี้ครับเพื่อนๆครับ พอกระไหลทองลบไปก็จะมองมองยันตรงกลางนี้ก็จะลบๆไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับหูด้านหลังนี้ก็จะเป็นโดนัทนะฮะเป็นนูนๆมาเป็นรูปกลมเหมือนโดนัทนะฮะ ผมจะให้ดู ดูข้างเหรียญนะเพื่อนๆนะข้างเหรียญ นี่ครับ เนี่ยดูลักษณะการเลื่อยนะ เป็นข้างเลื่อยนะเลื่อย เนี่ยเห็นรอยฟันของเลื่อยแป๊บนึงครับผมปรับกล้องแป๊บนึง ครับโอเคครับโอเคครับ เนี่ย จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ฮะเนี่ยเต็มที่แล้วครับเนี่ยก็จะเห็นรอยรอยเลื่อยนะฮะ เนี่ย เลื่อยก็จะเห็นฟันเลื่อยนะเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับเพื่อนๆครับเนี่ย นี่ครับ การเลื่อยนี่ช่างก็จะเลื่อยตามตามแบบนะ ตามแบบนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะโทษทีครับ นะครับนี่ฮะชัดมากฮะ ดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่ฮะ นี่ชัดมากฮะ โทษทีฮะมันก็จะลางๆนะมันก็ไม่ไม่ค่อยมีความชัดเท่าไหร่ฮะแต่แต่ก็พอมองเห็นฟันพอมองเห็นการเลื่อยนะการใช้เลื่อยนะ ใช้มือเราเนี่ยนะเลื่อย นี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับโอเคนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆติชมได้ฮะติชมได้ถ้าชอบฮะ ถ้าชอบนะฝากเพื่อนๆฮะกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งครับเพื่อนๆครับผมเคย พระองค์นี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะก็ มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ผมเลยนำมาอีกทีหนึ่ง นำมาให้เพื่อนๆทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีหนึ่งครับ ครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม ยันห้าหลังยันห้านะรุ่นสอง สองสี่หกเก้าครับเพื่อนๆครับ ผมพลิกด้านหลังให้ดูอีกทีครับ นะฮะ ด้านหลังนี่ก็จะไม่ค่อยมีความสวยงามนะจะรู้สึกเหรียญจาก การปั๊มหรือ รอย ที่เป็นยันนี่ก็จะมีการลบนะฮะกระไหลทองก็จะลบออกนะก็เลย เห็นเนื้อที่เปิดนะเป็นเนื้อเนื้อของเหรียญนะครับ ก็จะดูดู ดูไม่สวยงามเท่าไหร่ฮะเพื่อนๆฮะ เนี่ย ดูตัวหนังสือนะดูตัวหนังสือ
คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้
การแกะบล็อกโบราณนะเนี่ยยันการแกะบล็อกโบราณ
สังคม
นะครับ
ล้างมือให้บ่อยๆและสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะต้องขอบคุณมาสด้าด้วยค่ะที่ทำให้เรื่องของการใช้รถไม่ใช่เรื่องยากต่อไปหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม
ครับ ก็ ก่อนจบคลิปนะเพื่อนๆฮะก็ฝากฮะฝากเพื่อนๆนะ
มาสด้าไทยแลนด์
กดแชร์กดไลค์ฮะกดกระดิ่งกด subscribe นะครับเป็น กำลังใจให้ผมนะครับทำ คลิป
สวัสดีค่ะ
นะฮะทำคลิป พระเครื่องโบราณโบราณนะนิยมนิยมนะให้เพื่อนๆได้ ชมมันนะฮะทำวิดีโอนะฮะ ก็ขอให้เพื่อนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ